สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ สิ่งที่เรา บางทีเราก็ลืมนะครับเราเผลอลืมไม่ทันที่จะเอาจริงเอาจังก็ ต้องเตือนซึ่งกันและกันวอซียะห์ซึ่งกันและกันนะครับมีโอกาสเราก็ตักเตือนกันไม่ว่าจะเป็น โอกาสไหนก็ได้นะครับให้ทำอามัลอิบาดะห์ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากอามัลอิบาดะห์ที่เราพูดถึงในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากมากถ้าไล่เรียงตั้งแต่ที่ยากที่สุด จนกระทั่งถึงที่ง่ายที่สุดเนี่ย มันไม่มีอามัลไหนที่เรา จะบอกว่าไม่มีเลยที่เราทำได้เนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้ ทำอันแรกไม่ได้ก็ทำอันที่สองทำอันที่สองไม่ได้ก็ทำอันที่สามทำอันที่สามไม่ได้ก็ทำอันที่สี่ พลาดความดีอย่างหนึ่งก็อย่าได้พลาดความดีอีกอย่าง อามัลที่ดีที่สุดในช่วงสิบวันแรกเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือการทำฮัจญ์ไปได้ไหมพวกเราเราไม่ได้ไปก็อย่าพลาดที่จะทำความดีอย่างอื่นรองลงมาจากการทำฮัจญ์คืออะไรเตรียมที่จะกุรบาน เนี่ยคนที่เตรียมจะกุรบานเนี่ยมีสุนนะห์ให้เป็นสุนนะห์เป็นสุนนะห์ก่อนนะครับเรื่องฮุกกลมค่อยว่าฮุกกลมบางคนก็บอกว่าก็คือคนที่จะเนียดจะกุรบานเนี่ยให้เขาช่วงสิบวันเนี่ยก่อนที่จะกุรบานเนี่ยให้เขา อย่าเพิ่งตัดผมตัดเล็บ ให้ปล่อยเอาไว้ก่อนเหมือนกับคนที่ไปทำฮัจญ์เวลาที่เขาอิหรอมเนี่ยเขาห้ามตัดผมตัดเล็บ จะตัดได้ก็ต่อเมื่อหลังจากที่วันที่สิบขว้างหินเสร็จแล้วถึงจะตัดได้ให้เรามีความรู้สึกว่าเรากำลัง มีความเชื่อมโยงกับคนที่กำลังทำฮัจญ์อยู่เพราะฉะนั้นคนที่จะกุรบานถ้าใครที่เนียจะกุรบานเนี่ยก็คือฟัลยุมซิกให้เขาเก็บเล็บเก็บผมเก็บ ที่ปกติเราสามวันครั้งเราตัดหรือสี่วันครั้งอาทิตย์ละครั้งที่เราตัดที่เราจะกำจัดขนในร่างกายเราบนร่างกายเราเนี่ยให้เก็บเอาไว้ก่อนจนกว่าจะเชือดกุรบานเสร็จแล้วค่อยไปตัดอันนี้คืออามัลรองลงมาใครที่จะกุรบานใครที่มีโอกาสจะกุรบานก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ นี่รองลงมาถ้าพลาดอีกทำไม่ได้เอาอามัลรองลงมาอีกเรานับนับไล่เรื่อยๆไปว่าอามัลไหนที่เราสามารถทำได้ในช่วงสิบวันนี้กุรบานทำไม่ได้ละ ถือศีลอด ละหมาด ละหมาดสุนัตอ่านอัลกุรอานไล่ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดเพดาน ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำไม่ได้เลย ซิกร ข้อนี้อย่าอ้างว่าทำไม่ได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทำได้ไหมฮะพูดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่ฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีล ตะฮลีลก็คือลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ว่างๆอยู่เฉยๆแทนที่จะบ่นแทนที่จะพูดอะไรเรื่อยเปื่อย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มากสิบวันแรกนี้สิบเนี่ยช่วงนี้ลาอิลาฮะอยู่ที่ไหนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์ ตัสบีฮ์ ฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัตตัสบีฮ์ตัสบีฮ์ก็คือซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ วัตตะฮมีด อัลฮัมดุลิลลาห์อ่า ทำได้ไหม นี่สุดเพดานละ น้อยกว่านี้ไม่มีแล้ว จะเอาอะไรอีกน้อยกว่านี้ให้ลิ้นเราได้พูดถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วง หรือจะตักบีรก็ได้ ตักบีรก็คืออัลลอฮ์ตักบีรอีดอะตักบีรอีดปกติเลยแต่ว่าเราตักบีรคนเดียวตักบีรคนเดียวนะครับและที่สำคัญที่สุดผมว่าการถือศีลอดเนี่ยโอเคละเราสามารถที่จะถือศีลอดตั้งแต่นู่นวันแรกของซุลฮิจญะห์จนกระทั่งวันที่เก้าถ้าสมมุติใครที่ สมมุติว่าเอาวันอื่นไม่ไหวต้องทำงานต้องมีอะไรก็แล้วแต่ขอเถอะ ตรงกับวันอาราฟะห์ ขอสักวัน เพราะว่ามัน มันมันมันสำคัญมากๆมันดีกับเรามากๆคือมันแค่วันเดียวต่อปีที่มันที่มันจะเป็นวันที่ดีที่สุดมันเป็นวันที่ดีที่สุดมันเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดุอาของบ่าววันที่อัลลอฮฺตะอาลาจะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ให้พ้นจากนรกมากที่สุดมันเป็นวันที่ชัยฏอนท้อแท้ที่สุด วันที่ชัยฏอนหมดพลังที่สุดก็คือวันอาราฟะห์เพราะฉะนั้นเราต้องฉวยโอกาสนี้ในการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เราไม่มีชัยฏอนมามามาอะไรอะมาหลอกล่อมายุยงเราแล้วในวันอาราฟะห์เนี่ย ใช้โอกาสวันอาราฟะห์ให้ดีทำยังไงวางแผนเลยตั้งแต่วันนี้ ให้มีการถือศีลอดอย่างน้อยก็คือให้มีการถือศีลอดแล้วก็ให้ขอดุอาในวันนั้นให้มากเตรียม ซะละฟบางคนมีอุลามะบางคนบอกว่าบรรดาซะละฟุศศอลิห์สมัยอดีตเนี่ยเขาจะเตรียมดุอา ที่เขาจะใช้ขอในวันอาราฟะห์คือเก็บเอาไว้เลยอะไรบ้างที่เขาอยากจะขอกับอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเขาสะสมเขียนเอาไว้เพื่อที่จะเอามาขอในวันอาราฟะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าของวันอาราฟะห์เราเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ได้แล้วว่าเราจะปลดภารกิจอย่างอื่นให้เหลือน้อยลงแล้วหลังอัสรีหรือตั้งแต่หลังซุฮรีเป็นต้นไปหรือทั้งวันเลยอ่ะเอาเอาสักช่วงหนึ่งโดยเฉพาะหลังอัสรีเนี่ยดีที่สุดก็คือก่อนที่เราจะละศีลอดจะทำอย่างไรเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติเราจะละศีลอดร่วมกันที่มัสยิดหรืออะไรก็ว่าไปเป็นการรณรงค์ ก่อนที่จะละศีลอดก็คือเตรียมอาหารอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ มานั่งในสุเหร่ามาขอดุอาสักชั่วโมง ผมว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะช่วยกันรณรงค์จะทำยังไงสุเหร่าก็รณรงค์โรงเรียนก็รณรงค์ที่ทำงานก็รณรงค์พรรคพวกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ฮะเอาเลย รณรงค์การถือศีลอดในวันอาราฟะห์ฝากเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรมากไปกว่านี้แล้วลองกลับไปดูคลิปไปดูฟังบรรยายฟังอะไรที่บรรดานักวิชาการเขาอธิบายนะครับตามเฟซตามไลน์ที่มีอยู่เยอะแยะนะก็ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานเตาฟิกความสะดวกง่ายดายให้กับเราในการปฏิบัติตนเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ในช่วงสิบวันที่สำคัญนี้มากๆนะครับ
ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.